ครึ่งปีแล้วนะครับกับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง แต่ว่าจริงๆเครื่องนี้เป็น A ห้าสิบสอง S ห้า จี ครับคือภายนอกเนี่ยดูเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่าทาง Samsung ได้มีการปรับปรุงอัปเกรดแล้วก็ให้ความคุ้มค่าเข้ามาเพิ่มในมือถือเครื่องนี้ครับก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาของรีวิวคงต้องมาเคลียร์กับทุกคนก่อนครับว่าความคุ้มค่าของมือถือสักเครื่องนึงเนี่ยปกติเราจะมองกันแค่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เป็นหลักถูกไหมครับแต่ว่า Samsung ให้อะไรที่มากกว่านั้นครับทาง Samsung แถมบริการหลายๆอย่างมาให้เราเพราะฉะนั้นคงพูดได้ว่ามันมีความคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับหลายๆคนแน่นอนคงไม่สนใจเลยนะครับว่าตัวมูลค่าของของแถมที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะแฮปปี้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium เป็นตัว Spotify Premium หรือสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปตรงนี้ได้ตัว Adobe Lightroom แบบ Premium เข้ามาใช้ได้ด้วยครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัว Galaxy Gift ให้ด้วยครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าคนที่ใช้ Galaxy Gift อยู่เป็นประจำน่าจะบอกได้ดีที่สุดครับว่า Galaxy Gift มันคุ้มค่าแล้วก็ทำให้คนใช้แฮปปี้มากแค่ไหนทีนี้ผมพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าไปมากพอแล้วครับตอนนี้เรามาเข้าเนื้อหารีวิวหลักๆกันก่อนดีกว่าเรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องสเปคที่ได้รับการอัปเกรดมาเป็นยังไงบ้างตรงนี้อยากจะบอกว่า ห้าจี เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะเริ่มคุ้นหูเริ่มชินกันในปีนี้แล้วครับแล้วก็เป็นอานิสงส์มาจาก ซี พี ยู ครับในตัวนี้ก็ใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี มันก็เลยรองรับ ห้าจี อย่างที่ผมพูดมาแล้วเรื่องความร้อนเรื่องการประหยัดพลังงานก็แน่นอนครับในซีรีส์เจ็ดยังบริหารความร้อนบริหารพลังงานได้ดีมากขึ้นแต่ว่าจากที่ผมลองใช้มือถือในสเปค ซี พี ยู เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ในปีนี้มาหลายๆรุ่นต้องบอกว่าในบางครั้งเราก็จะได้รับความอุ่นจาก ซี พี ยู ตัวนี้บ้างครับเพราะว่ามันอาจจะสร้างความร้อนได้มากกว่าตัว เจ็ดสองศูนย์ จี แต่มันก็ยังเป็นความร้อนในระดับแค่อุ่นแบบบางๆเบาๆครับตรงนี้ไม่สร้างปัญหาไม่สร้างความกังวลใจในการใช้งานสบายใจได้ครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้ใช้งานได้ดีแล้วก็มีการประหยัดพลังงานที่ดีรวมถึงประสิทธิภาพที่มากขึ้นกว่า ซี พี ยู รุ่นเก่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยแล้วทีนี้เรื่องหน้าตาต้องบอกว่ามันเหมือนเดิมทุกๆอย่างครับน้ำหนักก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัมเท่ากันเป็นสิ่งที่ Samsung ยังทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมคือมือถือที่น้ำหนักเกือบสองร้อยกรัมแต่เวลาจับเวลาถือเวลาใช้งานไม่ได้รู้สึกครับว่าหนักไม่ได้คิดเลยว่ามันมีน้ำหนักเกือบจะสองร้อยกรัมตัวหน้าจอยังให้เป็นสเปคที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับหน้าจอเป็น Super AMOLED แสดงสีสันได้สวยงามแล้วก็มีความสว่างที่สูงถึงแปดร้อยนิตส์ครับตรงนี้เวลาที่เอาออกไปใช้งานกลางแจ้งก็สามารถสู้แสงแดดได้สบายแน่นอนครับแต่ว่าก็ยังได้รับการอัปเกรดในเรื่องของ High Refresh Rate ครับของเดิมเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็เป็นระดับเริ่มต้นของ High Refresh Rate ตรงนี้ได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วครับก็อยู่ในระดับมาตรฐานส่วนเรื่องความจุแบตเตอรี่กับความไวในการชาร์จตรงนี้ยังเหมือนรุ่นเดิมครับก็คือแบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวความไวในการชาร์จเนี่ยตรงนี้ชาร์จได้เร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์เหมือนรุ่นเดิมเลยครับก็ถือว่าหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนเดิมแต่หลายๆอย่างก็ดีขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมคิดว่ามันดีมากๆก็คือมือถือเครื่องนี้ครับมี ไอ พี rating มาเรียบร้อยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ตรงนี้กันน้ำได้ หนึ่ง เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาที แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่ามันไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันในทุกๆแบรนด์ทุกๆรุ่นอยู่แล้วทีนี้มันก็จะส่งผลถึงฟีเจอร์หลายๆอย่างครับ จริงๆแล้วมีอย่างหนึ่งที่มันทำได้ดีมาตลอดครับ คือทาง Samsung เนี่ยมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Single Take มาให้ ฟีเจอร์ Single Take ตรงนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยมองถึงประโยชน์ของมันครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง คือตรงนี้ผมอธิบายง่ายๆแล้วกันครับว่าเวลาที่เราจะหาภาพหรือหาวิดีโอเอาไปลงโซเชียลมีเดียหรืออยากจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่าง เรามักจะคิดแล้วครับว่าอยากได้ภาพนิ่งหรือวิดีโอถูกไหมครับหรือว่าบางทีเราดีไซน์ว่าช็อตนี้เราจะถ่ายเป็นวิดีโอถูกไหมครับ แต่ว่าพอถ่ายไปแล้วเนี่ยเราเกิดอยากจะเปลี่ยนใจได้ภาพนิ่ง การจะไปแคปภาพจากภาพวิดีโอมาเนี่ยตัวไฟล์ภาพที่ได้ออกมามันก็ไม่ได้เหมือนกับการที่เราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งจริงๆอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทาง Samsung เนี่ยเขาก็คิดเผื่อมาให้ครับ ก็เลยออกฟีเจอร์นี้มา ซึ่งพอพงเอาไปลองใช้มาตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ เราแค่เปิดตัวเครื่องขึ้นมา แล้วก็เปิดเข้าแอปพลิเคชันตัว Camera ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะเข้ามาที่ Photo เป็นตัวฟีเจอร์หลักอยู่แล้วครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนไปหนึ่งทีเป็น Single Take เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ง่ายครับ แค่กดตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัว เอ ไอ ก็จะประมวลผลเลยครับ แล้วก็ดึงภาพดึงวิดีโอทุกอย่างเท่าที่มันจะคิดได้ แล้วก็แสดงผลออกมาให้เรา เราอยากจะหยุดเองหรือว่าอยากจะรอให้ตัววงกลมด้านนอกมันครบก็ได้นะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ตัวแกลเลอรี่ครับ ภาพไหนที่ถ่ายเป็น Single Take มาเนี่ยจะมีเป็นจุดๆกลมๆขึ้นมาให้ครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีแสดงขึ้นมาครับว่า Single Take คิดมาให้เรากี่แบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเฟรม การใส่ฟิลเตอร์ หรือเป็นการใส่เสียง หรือว่าเป็นการปรับความเร็วของวิดีโอ เพื่อที่จะทำให้เราดีไซน์ตัวคอนเทนต์ของเราได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ถ้าเกิดว่าลองกดมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีภาพวิดีโอเนี่ยที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็มีเพลงที่สนุกด้วยครับ คือมันง่ายจริงๆสำหรับการที่เราจะเอามาทำคอนเทนต์แล้วการใช้งานจริงๆไม่ได้ยุ่งยากนะครับ หลังจากที่เราถ่ายมาเสร็จแล้ว ตัวไฟล์ต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาไปลงในโซเชียลได้เลย แล้วตัวไฟล์ Original ก็ยังเก็บไว้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามือถือเครื่องนี้ไปเปิดดูในคอมพิวเตอร์หรือว่าอัพไฟล์ลงคลาวด์เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีไฟล์วิดีโอ ไฟล์ภาพนิ่ง ไฟล์ Original ไฟล์ภาพที่แต่งแล้วหรือว่าใส่เสียงแล้วแยกออกมาให้เป็นช็อตต่อช็อตเลย ตรงนี้เราก็จะได้ ingredient ครับเอามาประกอบตัวคอนเทนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอสามารถทำได้ดีครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ที่ดีครับ แน่นอนว่าภาพนิ่งกับวิดีโอเนี่ยก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบในการทำงานหลาย ๆ อย่างที่ต่างกันครับ เราคงจะไม่ได้มาดูแค่ตัวเซ็นเซอร์หรือว่าตัวชิ้นเลนส์ทั้งหมดในการทำงาน แต่ว่าตรงนี้ภาพนิ่งกับวิดีโอที่ดีเกิดจากตัว โอ ไอ เอส ด้วยครับ ระบบการกันสั่นตรงนี้หลายๆคนคงเข้าใจว่าวิดีโอเนี่ยพอมีการสั่นก็จะช่วยลดอาการ shake ทำให้วิดีโอ มีภาพที่ smooth ในการใช้งาน แต่ว่าเรื่องภาพนิ่งหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงครับว่าถ้าเราถ่ายภาพในที่แสงน้อยแล้วไม่มี โอ ไอ เอส เวลาที่มือถือสั่นมันก็จะเก็บค่าออกมาไม่ดีครับ หรือว่าโฟกัสมันอาจจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นการที่มี โอ ไอ เอส มันก็จะทำให้เราถ่ายภาพในกลางคืนได้มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นในส่วนของวิดีโอนอกจากการทำงานด้วยระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ก็ยังมีการทำงานของระบบที่ชื่อว่า Super Steady ที่มีเฉพาะใน Samsung ตรงนี้ให้ภาพที่เนียนกริบกันสั่นได้นิ่งดีมากๆครับ แต่ว่าตัวภาพนิ่งตรงนี้อย่างที่ทุกคนรู้ครับ ตัว เอ ไอ ก็จะช่วยเข้ามาประมวลผลครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Range หรือจะเป็นเรื่องสีสันต่างๆ ทำให้ภาพถ่ายที่ได้ออกมามีสีสันที่ดูดีครับ แล้วก็เก็บ Dynamic Range ได้กว้างพอสมควรเลยแล้วความคุ้มค่าทั้งหมดที่ผมพูดมาของมือถือเครื่องนี้ครับ ราคาเปิดตัวอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จริงๆมันยังมีความคุ้มค่าอีกหลายๆอย่างที่ผมชื่นชอบในโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่แสดงสีสันได้ดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้แสงที่นุ่มสบายตานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลำโพงแบบคู่เป็นระบบสเตอริโอให้คุณภาพเสียงที่ดีเลยครับ หรือแม้กระทั่งตัวกล้อง Ultra Wide หรือกล้องมาโครหรือว่ากล้องหน้าก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้ให้คุณภาพที่ดีพงเลยคิดว่ามันมีความคุ้มค่าในแทบจะทุกด้านเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันให้ความคุ้มค่าได้เต็มกรอบจริงๆ คือจริงๆแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราต้องการถ่ายภาพในระยะใกล้ๆแล้วตัวเลนส์หลักมันโฟกัสไม่เข้า เราก็จะต้องใช้เลนส์มาโคร มือถือทั่วๆไปครับ เราต้องไปเปิดโหมดมาโครเอง แต่ว่าตัว A ห้า สอง S ห้า จี เครื่องนี้ก็จะสวิตช์ไปเป็นมาโครให้เราเองเลย คือตรงเนี้ยมันสะดวกสบายครับ เราไม่ต้องไปหาว่าเวลาที่เราจะเปิดตัวมาโครเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วมาถึงตรงนี้ครับ พงก็อยากจะบอกว่าปกติแล้วรีวิวของพงจะแทบไม่พูดถึงเรื่องโปรโมชั่นแทบไม่พูดถึงเรื่องการผ่อนต่างๆเลยครับ แต่ว่ามือถือเครื่องนี้มันมีอะไรที่พงชื่นชอบบ้างจริงๆ ก็เลยพยายามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับ แล้วหลังจากที่ไปหามาก็ได้พบว่ามือถือเครื่องนี้สามารถผ่อนกับทาง Samsung ได้ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบห้า เดือนราคาเริ่มต้นแค่เดือนละ เก้าร้อยสามสิบสี่ บาท ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ผมก็หวังว่าข้อมูลที่พงเอามาให้ทุกคนในวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าชอบวิดีโอนี้พงฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์อะไรบอกพงหน่อยก็ได้ครับ ยังไงไว้เจอกันในทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ